ไม่น่าเชื่อจริงๆครับสำหรับแชมป์ภาคเหนือปีนี้ เราไปดูพลังของเด็กรุ่นใหม่กันบ้างดีกว่า พวกเขาทำยังไง ถึงได้คว้าแชมป์ปีนี้มาได้ เราไปดูกันครับกับ Double B C R Crew
Battle of the year. Battle of the year. Battle of the year.
รวบรวมทีมได้ประมาณ ปีนี้ปีที่ สาม ครับสำหรับการรวบรวมทีม ดับเบิล บี ซี อาร์ เริ่มจากการที่รวบรวมทีมก็คือรวบรวมน้องๆที่เต้น b-boy ในจังหวัดเชียงรายครับก็ทำเป็นทีม ดับเบิล บี ซี อาร์ ขึ้นมาครับก็คือ ดับเบิล บี ซี อาร์ ก็แปลมาจาก b-boy เชียงรายนั่นเองครับก็เลยรวบรวมกันมาเป็นทีม ดับเบิล บี ซี อาร์ แล้วก็ทำแข่ง Battle of the Year ครับเพราะว่ามันเป็นความฝันของ b-boy หลายๆคนที่อยากจะขึ้นเวทีนี้ครับ
Battle of the year.
ครับผมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของทีมครับเมื่อปีที่แล้วได้อันดับที่สี่ครับแต่ว่าปีนี้ก็ได้อันดับที่หนึ่งครับครับกับความรู้สึกก็ดีใจมากเลยครับที่ได้รางวัลนี้ครับเพราะว่าคือเอาจริงๆก็คือไม่ได้หวังเลยครับ ก็ <laughs> คือไปแข่งเพื่อที่อยากจะไปเต้น เฉยๆครับ มันเป็นความฝันของทีมอยู่แล้วที่จะได้ไปแข่ง Battle of the Year ครับ
Battle of the year.
สุดยอดมากครับก็ไม่ได้หวังอะไรครับแบบไปแข่งสนุกสนุกก็ได้แชมป์มาครับ
Battle of the year.
คือเรามาเป็นปีที่สองแล้วก็เรา ไม่ได้หวังอะไรเลย เรามาหนุกๆขำๆ แล้วก็อยู่ดีก็ได้ครับ
Battle of the year.
เริ่มจากแรกๆเลยผม ได้ไปเห็นในทีวีครับ ให้เห็นตามทีวีแล้วก็ได้ไปกรุงเทพอะไรเงี้ยครับก็เห็นมี b-boy เต้นครับก็เลยเอามาฝึกเองแล้วก็ศึกษาหาความรู้ทางนี้ แล้วก็มีน้องๆที่สนใจครับ ก็เข้ามาเต้นเรื่อยๆจนเยอะเหมือนทุกวันนี้ครับผมชอบเต้น b-boy เพราะว่า ก็คือตอนแรกเลยคือผมเห็นเห็นท่าเต้น b-boy มันเจ๋งดี มันหมุนๆแล้วแบบ สุดยอดอ่ะผมเห็นแล้วแบบว่า มันมันทำได้ยังไงผมก็เลยอยากทำมั่งก็เลยทำให้ผม ชอบเต้น
เมื่อก่อนผมไม่ได้เต้นครับผมเล่นแต่เกมตั้งแต่เด็กเลย พอเห็นพี่เขาชวนมาเต้นก็เห็นว่าออกกำลังกายครับเข้าร่วมทีมมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับเริ่มเต้นตั้งแต่ม สี่ ตอนนี้อยู่ปีสองครับ
อันแรกผมก็ทีแรกก่อนที่ผมจะเข้าเริ่มทีมนะครับ ผมก็ เล่นเกมตามปกตินี้ แล้วก็เพื่อนก็มาชวนครับ แล้วจากนั้นก็เข้าร่วมทีมมาเรื่อยๆ ที่ชอบเต้นอย่างแรกก็คือสนุกครับ เวลาไปไหนกับเพื่อนก็มีความสุข ได้ไปเที่ยวเป็นทีมเป็นครอบครัวนะครับ
ตั้งแต่เพื่อนชวนมาเต้นก็รู้สึกแบบว่าสนุกติดใจ อยากอยากเต้น รักที่จะเต้นกับมัน
เพราะไปดูคลิป ไปเห็นคลิปเพื่อนเต้นพี่เต้นเลยอยากลองเต้นบ้างเลยเข้ามาลองดูครับ สไตล์หรือว่าท่าฟีดใหม่ๆครับอะไรที่ไม่เหมือนใครครับ
ชอบเล่นโทมัสครับเพราะมัน ดูไม่ยากไม่ง่ายเกินไปครับเหมือนกับท่ายิมนาสติกที่เคยเห็นทั่วไปครับที่ท่าเกี่ยวขาครับ
ก็ชอบเล่นพวก สไตล์ power move ครับ มันสนุกแล้วก็ท้าทายครับ
กับการวางแผนของทีมนะครับก็ จริงๆแล้วทางทีมไม่ได้หวังอะไรเลยครับก็เพียงแต่ได้แค่ไปแข่ง ให้ได้เต็มที่เฉยๆครับก็ สำหรับที่ได้อันดับหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็คือที่จริงไม่ได้หวังอะไรเลยครับก็คือตอนแข่งรอบชิงชนะเลิศเราก็ไม่ได้หวังเหมือนกันเพราะว่า ตัวผมบอกกับน้องๆเองว่า ยังไงเราก็ได้ที่สองแล้วยังไงเรา ถือถือว่าเราได้ไปกรุงเทพแล้วนะครับก็คือเรายังไงก็ได้ที่สองมันเหมือนกับการเป็นว่า น้องๆไม่ต้องกดดันไงครับยังไงเราก็ได้ที่สองก็คือเราก็เต้นให้เต็มที่เราไม่ต้องเครียดอะไรเลยครับแต่ว่า จากการที่เราไม่เครียดและเราไม่กดดันตัวเองมันก็ทำให้เราได้ อันดับที่หนึ่งครับ พอจับคู่เจอกับแชมป์แชมป์เก่านะครับก็คือแบบตอนแรกก็อย่างที่บอกครับเราก็คิดว่า ยังไงเราก็สู้เขาไม่ได้นะครับก็คือยังไงเราก็แพ้เขาอยู่ดีนะครับก็ ก็เลยไม่เครียด ก็เลยแบบเต้นให้เพื่อความสนุกอะครับก็เอาเต็มที่เลยยังไงนาทีนั้นก็คิดว่ายังไงเราก็ไม่ได้คือตอนได้แชมป์ครับก็ก็อึ้งครับก็คือ ก็คือแบบว่าตอนตอนที่ประกาศรางวัลครับ คือเขาบอกว่า รางวัลอันดับสองได้แก่พวกผมก็ท่องในใจเลยว่า Double B Double B แต่พอมันออกมาว่าไม่ใช่ผมก็แบบมองหน้ากันแบบเฮ้ยเราได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบงงๆกันนะครับแต่ก็ดีใจดีใจมากๆด้วยครับ
และทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาทได้แก่ทีม จังฟุสค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ ดับเบิล บี ซี อาร์ คือแชมป์ของภาคเหนือค่ะ
น้องๆที่อยู่ในเชียงรายครับใครที่สนใจ จะเต้นเบรกแดนซ์นะครับก็สามารถมา มาฝึกซ้อมด้วยกันได้ที่เชียงรายมอชั้นสองครับ
ครับก็ขอให้ ตีเจียงไฮ้นะครับใครที่อยู่เชียงไฮ้ก็เชียร์ทีมของเจียงไฮ้ด้วยนะครับเป็นปีแรกที่เขาได้แชมป์มานะครับขอบคุณครับ
ก็จะทำเต็มที่ครับทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อเชียงรายครับ
ขอให้ทุกคนมีกำลังใจให้ ทีม ดับเบิล บี ซี อาร์ Crew ด้วยนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ
ดับเบิล บี นะครับ เป็นทีมจังหวัดเชียงรายครับตัวแทนเชียงราย ทีมเชียงรายอยากให้คนเชียงรายถ้าใครได้ดูทุกคนนะครับช่วยเชียร์ด้วยครับ
ขอแรงใจแรงเชียร์ด้วยสำหรับชาวเชียงรายครับที่ดูอยู่แล้วก็ พี่น้อง คนไทยทั้งหลายนะครับช่วยเชียร์ทีมน้องใหม่ด้วยสำหรับ ดับเบิล บี ซี อาร์ Crew ครับกับครั้งนี้ครั้งแรกด้วยครับ
Battle of the year.
ช่วงเทคนิคซ่ากับโซดาสิงห์ วันนี้ผมมีท่าเจ๋งๆมาสอนท่านผู้ชมอีกเช่นเคยท่านี้มีชื่อเรียกว่า Hand Hopping โดย b-boy Ray เจ้าเก่า ท่านี้นะครับต้องมีพื้นฐานท่าหกสูงก่อน กระโดดครับ โดยใช้ขาและมือในการช่วยกันในการกระโดดนะครับ เปลี่ยนเป็นแขนเดียว และนี่ก็คือ hand hopping เพื่อนๆทราบหรือไม่ว่า บีบอย Ray ได้สอนท่าเต้นที่มีชื่อว่าอะไร A. Home Shopping B. Hand Hopping C. Hand of God พิมพ์โซดาสิงห์พร้อมคำตอบส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า หก ห้า แปด หก ผู้ตอบถูก ห้า ท่านแรก จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งได้ถึงเที่ยงคืนของวันนี้ ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในสัปดาห์หน้า และนี่คือเบอร์โทรศัพท์ผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขอขอบคุณโซดาสิงห์ผู้สนับสนุนของรางวัล ไม่ต้องสงสัยเลยใช่ไหมครับว่าทำไมพวกเขาถึงคว้าแชมป์ภาคเหนือมาได้ สัปดาห์หน้าถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว กับการแข่งขัน Battle of the Year Thailand สองพันสิบ ชิงแชมป์ประเทศไทย ทีมไหนจะเป็นสุดยอดทีม b-boy ของประเทศไทย จากผู้ร่วมแข่งขันทั้ง สิบสี่ ทีมทั่วประเทศสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ห้ามพลาดครับ
Willkommen zum Battle. Hier sind die Besten der Besten und sie kommen zum Battlen. Sie sind Kämpfer, sie wollen den Titel, sie wollen Geschichte schreiben, Seite für Seite, ein neues Kapitel. Sie sind trainiert und zu allem bereit. Die Chance hier, nur hier, es heißt Tonight is the night. Alle Augen auf sie, wünscht ihnen Glück, wünscht ihnen Kraft für diesen wichtigen Augenblick. Dämpft das.